ตัวน้องเขาชื่อเอ็มเขาชอบกินปลาเค็มกับอวัยวะ
โลมาสมบัติอวัยวะ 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 โลมาสมบัติอวัยวะ
ตัวน้องเขาชื่อน้ำ เขาจะเที่ยวชะอำกับอวัยวะ
โลมาสมบัติอวัยวะ โลมาสมบัติอวัยวะ โลมาสมบัติอวัย
ตัวพี่มีชื่อต้น ไม่มีขนตรงอวัยวะ
อ้าวโลมาสมบัติอวัยวะเฮ้ยโลมาสมบัติอวัยวะ โลมาสมบัติอวัยวะ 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 โลมาสมบัติอวัยวะ
ใกล้ๆกันหน่อยสิ เฮ้ย ห้ามลวนลามผู้หญิงเขาไม่ธรรมดานะเขาปกติเฉยๆผู้ชายมาเนี่ย โอเค กันละให้มันเป็นเพลงฟังแล้วเป็นเพลงชื่นใจชื่นใจฟังแล้วเป็นเพลงชื่นใจชื่นใจ อ่ะ นะข้างล่างพร้อมนะครับพร้อมนะ ใครกระทบไม่โดนมือนะ ข้างหลังเป็นไงครับข้างหลังคู่นั้นจะนั่งได้นะ โรงเรียนนี้แปลกนะ ปกติผู้หญิงจะคู่กับผู้ชายเอ๊ะทำไมวันนี้ผู้ชายคู่ผู้ชายเยอะ อ่ะ มือพร้อม3 4เขายังไม่พร้อมเลยยังไม่รู้เลยมือไหนมือไหนอ่ะมือพร้อมครับมือพร้อม ยกมือตั้งไว้ อ่ะ3 4นี่คือมือใช่ไหมไม่ใช่ของใครเป็นของเราเอง นี่คือมือใช่ไหมไม่ใช่ของใครเป็นของเราเองกระทบกันให้มันเพลงกระทบกันให้มันเพลงฟังแล้วเป็นเพลงชื่นใจชื่นใจฟังแล้วเป็นเพลงชื่นใจชื่นใจ นี่คืออะไรใช่ไหมไม่ใช่ของใครเป็นของเราเอง นี่คืออะไรใช่ไหมไม่ใช่ของใครเป็นของเราเอง กระทบกันให้มันเพลงกระทบกันให้มันเพลงฟังแล้วเป็นเพลงชื่นใจชื่นใจฟังแล้วเป็นเพลงชื่นใจชื่นใจ นี่ข้อศอกใช่ ไหมไม่ใช่ของใครเป็นของเราเอง นี่ข้อศอกใช่ไหมไม่ใช่ของใครเป็นของเราเองกระทบกันให้มันคลื้นเครงกระทบกันให้มันคลื้นเครงฟังแล้วเป็นเพลงชื่นใจชื่นใจฟังแล้วเป็นเพลงชื่นใจชื่นใจ นี่คือผู้ชื่นเพลงฟังแล้วเป็นเพลงชื่นใจชื่นใจฟังแล้วเป็นเพลงชื่นใจ นี่วาเห็นหอยปูปลาแหวกว่ายบน ลอยเรือไปตามสายชนลอยเรือไปตามสายชน ครบแล้วนะครบแล้วนะ ครบไหม ครบไหมครับ ตอนนี้เรานับสมาชิกนะครับ 624 คนครับ คนแก่ช่วยจดให้ด้วยนะครับ ตอบสิพร้อมห้า ไม่พร้อมไม่มาเลยอ่ะไก่ย่างกันเลยพร้อม
พร้อมค่ะ
อีกรอบไหมอีกรอบไหมไก่ย่างกันเลยพร้อม
พร้อมค่ะ
3 4ไก่ย่างกะเธอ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 มันไม่สนุก มันไม่สนุกเสริมนมซ้าย เสริมนมขวา ตัดข้างหน้าเสริมข้างหลัง อึ๋งจริงๆอึ๋งจริงๆอึ๋งจริงๆมองอย่างเดียวไม่ได้นะ
ไม่ต้องมอง
มองอย่างเดียวไม่ได้นะมิลลี่ต้องจัดการด้วยนะลูก
ต้องเต้นด้วย
ข้างในพร้อมไหมพร้อมไหมพร้อมนะ ไก่ย่างกันเลยพร้อม ไก่ย่างกันเลยพร้อม3 4ไก่ย่างกะเชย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 ไปเลยเสริมนมไปเลยเสริมนมเสริมนมซ้าย เสริมนมขวา เอาไม่เสริมไม่ได้นั่งนะไม่เสริมไม่ได้นั่งนะ เสริม ตัดข้างหน้า เสริมข้างหลังอึ๋งจริงๆอึ๋งจริงๆอึ๋งจริงๆโอเคครับ
ปรบมือให้พี่ด้วยครับ เห็น คน กี่คนดี
มีเตรียมกันไหม
30 คน
เห็นหอยปูปลาแหวกว่ายบน ลอยเรือลง ครบแล้วนะ พี่สตาร์ช่วยครบนะครบนะ มาเลยลูกมาเลยเราผู้ชายอยู่แล้วไม่ต้องกลัวมาแล้ว ตรงกลางเลยมา เดี๋ยวอาจารย์หาคู่ให้มาลูกมา เฮ้ย กลุ่มนี้นะครับ ไม่เกี่ยวครบไม่ครบกรุณาลุกขึ้นมันทับสาย ขอบคุณครับ ลง ไป ต่อไปในชื่นชม ไป ต่อไปในชื่นชมพอว่าติดลมแล้วมันรู้สึกจะคล่องตัวพอว่าติดลมแล้วมันรู้สึกจะคล่องตัว อ่ะ3 4 ลมเย็นๆเรามาเล่นชักเป้า เอาไปต่อ ว่าติดลม ไป ต่อไปในชื่นชม ไป ต่อไปในชื่นชมพอว่าติดลมแล้วมันรู้สึกจะคล่องตัวพอว่าติดลมแล้วมันรู้สึกจะคล่องตัว โอเคโอเคเชิญครับเชิญเชิญนั่ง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 
เอาเผื่อเขาเก็บไงเขาเก็บแบบสอบถามใช่เหรอ เอาไว้
กลุ่มนี้ขั้นตอนจะใช้ความคิดหนักนะครับอาจารย์ อาจารย์เอาอะไรมาให้เด็กทำอะครับ ไม่มีใครเล่นด้วย
เอนี่คู่กับใครหรือคู่เอนี่สุดท้ายแล้วเอนี่คู่กับใครคะ
ทำยังไงก็ได้ให้กลุ่มตรงข้ามเราแพ้
เฮ้ยมึงคนละทีมกับกู
มานี่พอลูก
ไม่เกี่ยวมันสองงาน
วางยังไงก็ได้
ต่อเลยต่อเลยแล้วดึงก็ปวด
มันต่อไม่ได้